สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ช่องยางอย่างสตอรี่นะคะ มื้อนี้ออกมาเย็บผ้าข้างนอกบ้านกับคุณยายค่ะ คนสงสัยกันบ่ว่ามาเย็บผ้าแบบใดนะคะ อันนี้ขั้นตอนแรกนะคะ ค่ะ คุณยายนี่กำลังจะเปลี่ยนซิปค่ะ เปลี่ยนซิปกางเกงนะคะ อ่า นี่นะคะคือสถานที่ทำงานของเฮาค่ะ เป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะคะ อ่า ข้างบนรถก็จะมีจักรหนึ่งโตนะคะ และอุปกรณ์ทำงาน เข็มด้ายกรรไกรและซิป อ่า ยางยืดนะคะ เป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างค่ะ มีหลังคานะคะ เรียบร้อย อันที่เห็นกิโลนี่ก็คือกิโลขายปลาร้าค่ะ มีปลาร้ามาขายพร้อมในถังสีดำนะคะ คุณแม่ทำเองค่ะ คุณยายทำปลาร้าเองนะคะ อ่า ตอนนี้คุณยายกำลังจะเปลี่ยนซิปค่ะ ซิปผุ ซิปพัง ซิปรูดบ่ขึ้น ซิปบ่ล็อกนะคะ คุณยายแก้ไขได้เบิดเลยค่ะ อ่า ราคาการแก้ไขนะคะก็คือซิปหนึ่งโต สี่สิบบาทค่ะ เป็นซิปเหล็กนะคะ ถ้าเกิดเป็นซิปวีนะซิปยางธรรมดา สามสิบบาทค่ะ จักรของคุณยายนี่เสียงนิ่มมากนะคะ เป็นจักรอ่า เป็นจักรระบบคอมพิวเตอร์นะคะ เสียบไฟตามบ้านของลูกค้าเลยค่ะ อ่า ลูกค้าทุกคนก็บ่ต้องย้านนะคะ เสียบไฟก็คุณยายจ่ายค่าไฟให้ทุกหลังคาค่ะ แต่ก็มีหลังคาหลังคาใดนะคะอ่า บ้านใดนะคะ เข้าใจดี เสียบเบิดมื้อเขาก็บ่เอาเงินค่าไฟค่ะ อันนี้เสร็จไปแล้วนะคะ เป็นการเปลี่ยนซิปค่ะ อ่า ตัวต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยนยางยืดนะคะ ยางยืดเอวกางเกงยางยืดค่ะ คุณยายก็เปลี่ยนได้นะคะ อ่า เปลี่ยนยางยืดค่ะ เอวยืดนะคะ อันส่วนส่วนคนเลาะก็จะเป็นผู้ช่วยมืออันตากล้องนี่นะคะ จะเป็นคนเลาะยางกับเลาะซิปให้คุณยายนะคะ ยางยืดคุณยายจะเปลี่ยนในราคา ยี่สิบบาทค่ะ กางเกงเด็กน้อย กางเกงคนใหญ่ กางเกงคนจ่อย คนอ้วน ยี่สิบบาทอย่างเดียวค่ะ ตากล้องกับคุณยายก็จะออกอ่าตามหมู่บ้านนะคะ เวลาทำงานก็คือประมาณ เจ็ดแปดโมงก็จะเข้าถึงหมู่บ้าน อ่า วนเวียนอยู่ในเขตอำเภอเฮานี่ล่ะค่ะ เฮ็ดงานตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ ประมาณแปดโมงเช้าถึงเที่ยงก็จะกลับบ้านแล้ว เพราะว่าคุณยายหมดแฮงค่ะ คุณยายเป็นเบาหวานนะคะ คุณยายเบาหวานขึ้นค่ะ เมื่อยก็ต้องกลับบ้าน อันนี้การเปลี่ยนยางนะคะ อันนี้เป็นยาง ยางครึ่งตัว ครึ่งตัวก็ยี่สิบค่ะ คุณยายหยิบผ้ามาอ่าตั้งแต่เป็นสาวเนาะเพิ่นก็หยิบผ้ามา แต่ว่าเพิ่นบ่เคยไปเฮ็ดงานในกรุงเทพนะคะ เป็นสาวหยิบผ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนามาพอมีคนเอาอ่าเสื้อผ้าโหล เป็นเสื้อโหลเป็นรองเท้าเพิ่นก็ไปหยิบในหมู่บ้าน ที่นี่อ่าโรงงานเพิ่นก็ยุบโตไปเนาะคุณยายก็เลยคิดหาวิธี ตอนแรกขายส้มตำกระเพาะปลาลูกชิ้นค่ะ ทีนี้ตื่นเช้าบ่ไหวเนาะการการไปไปเอาลูกชิ้น ไปเอามะละกอ ไปเอาเครื่องสดๆมาทำคือคุณยายจะต้องตื่นตั้งแต่ตีตีหนึ่งตีสองเพื่อไปซื้อของนะคะ ทีนี้คุณยายก็บ่ไหวคุณยายก็พักมาระยะหนึ่งบัดนี้ก็คิด มีอาชีพหยิบผ้าเป็นก็เอาเลยค่ะจัดการให้คุณตานะคะ คุณตาต่อพ่วงให้ คุณตาต่อพ่วงให้เสร็จปุ๊บเอาจักรขึ้นรถเลยค่ะจักรขึ้นรถไปคนเดียวเพิ่นเลยเด้รอบแรกไปคนเดียว ที่แรกไปคนเดียวอ่าลูกค้าก็หลาย ลูกค้าก็หลาย รอบแรกบ่มีหลังคานะคะ ไปกับจักรโล้นๆเลย เข้าไปในหมู่บ้านอ่ารายได้รายได้มื้อแรกของคุณยายคุณรายคุณยายเว้าให้ฟังว่าห้าร้อยบาทว่าซั่นอ้าวเพิ่นได้เงินเนาะบ่ต้องตื่นเช้าอาหารเราก็บ่ต้องบ่ต้องไปซื้อแบบพวกของที่มันบูดเนาะอ่าลูกชิ้นหยังเสียมันบูดขายบ่หมดก็บูดทีนี้คุณยายก็เลยบอกว่าอ้าวฉันจะยึดอาชีพนี้ละก็เลยเลยต่อพ่วงค่ะ ทีนี้อ่ะประวัติคุณยายจบแล้ว นี่นะคะคือสถานที่ทำงาน เวลาก็น้อยโพดเว้าบ่เบิด นี่นะคะ ก็จะมีเสื้อผ้าที่คุณยายเย็บเองค่ะ อันนี้คุณตานะคะ ซื้อถุงพายใส่ห่อข้าวไปเฮ็ดงาน ค่ะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ช่องยางยางสตอรี่ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้คุณยายและตากล้องด้วยนะคะ นี่การทำงานแต่ละวันของเราค่ะ คุณยายเก่งมากๆ